สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนถามเข้ามานะครับ เรื่องความสามารถของบอสประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปเพื่อบอกความสามารถของบอสในแต่ละ act ให้นะครับ act หนึ่งก็จะมีบอสอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็บอส act แรกก็จะมีนั่นนะครับเอ่อ Guardian มี Slime Boss แล้วก็เอ่อ Hexaghost นะครับ ส่วน act สองก็จะมี The Champ มี The Collector นะครับ แล้วก็ Bronze Automaton นะครับ ส่วน Act สาม ก็จะมีโดนูกับ Deca แล้วก็ Awaken One แล้วก็ Time Eater นะครับ บอสตัวแรกนะครับ Slime Boss นะครับ มันจะแบ่งตัวเมื่อเลือดเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ จะแบ่งสองครั้ง ก็คือถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า มันก็จะแบ่งตัวครั้งแรกนะครับ ก็มันจะเป็นตัวที่เล่นยากสำหรับอะไรนะสำหรับไซเลนนะครับ เพราะว่ามันจะทำการโจมตีอย่างหนักนะครับ ใน turn ที่สามนะ เราก็ต้องวางแผนให้มันแบ่งตัวที่ต่ำเขาเรียกว่าต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ไปเยอะๆนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหา ถ้าคิดว่ามันไม่สามารถตีเพื่อให้มันลดลงไปได้เยอะ ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ได้เยอะๆ ก็ต้องหาวิธีป้องกันให้ได้นะครับ ใน turn ที่สาม อืมตึ๊กตึ๊กโอเค มันก็จะวนลูปกลับมานะครับ ก็คือเนี่ยมันจะเสก อ่าเขาเรียกอะไรนะ สลามใส่ของเรานะครับ ทีละห้า เราจะต้องโจมตีละเธอนี้ เนี่ยทำให้มันต่ำกว่า นั่นเยอะๆนะครับ ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า เยอะ ต่อไปมันก็จะเหลือ สี่สิบเอ็ด ก็จะแบ่งเป็นสองตัว สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นสลามแบบ แบบไอ้ Spike Slime กับ Acid Slime นะครับ ปึ้งอ่ะ Spike Slime เนี่ยก็จะเป็นตัวเสก เอ่อ Flail ใส่เราบ่อยนะครับอืม ตึ๊กตึ๊กอ่ะ พอมันแบ่ง พอต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของ สี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะแบ่งตัวนะครับ อืม เดี๋ยวแค่หกเอง ตึ้ง ก็แค่นี้นะครับ เรียบร้อย ก็ ถ้า วางแผนมาดีก็จะไม่ยากมากนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะไปตัว บอสตัวอื่นนะ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ ตัวถัดมานะครับ Hexaghost นะครับ Hexaghost turn แรกจะไม่ทำอะไรเรานะครับ turn ที่สองเขาจะโจมตีเราเท่ากับ เอ่อ เอา เอช พี ของเราหารด้วย สิบสอง นะครับ แล้วบวกด้วยหนึ่ง ก็ สิบสอง ก็ได้ ยี่สิบสี่ ก็สอง บวกด้วยหนึ่งก็ได้เป็นสาม คูณกับหกนะครับ คูณหกฮิตนะครับ ก็ อืม ก็ถ้าเล่นไซเลนนะครับ ก็ควรเล่นสายพิษนะ เนี่ย ก็ต้องเป็นสามเนี่ย สามคูณด้วยหกนะครับ อืม เราควรจะรีบให้มันตายดีไหม แล้วก็ มันก็จะโจมตีมามาเรื่อยๆนะครับ โดยการจุดไฟ ก็จุดไฟดวงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอครบหกดวงนะครับ ก็จะโจมตีแรงมาก ก็มันจะเพิ่มสเตรนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราควรจะฆ่ามันเลยดีไหม หรือว่า รีบฆ่ามันไปเลยดีกว่านะครับ มันจะตายแล้วอะ <laughs> อ่ะดูนะครับ ตึ้งก็โจมตีประมาณนี้ แล้วมันก็โจมตีแบบสลับพิษนะครับ นี่นะครับ ดวงไฟ ก็คือถ้าติดติดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย อีกห้าดวงนะครับ เป็นหกดวงก็จะกลายเป็นหกคูณกับหกนะครับ โจมตีถึงสามสิบหกนะครับ ถ้าป้องกันไม่ได้นะ แล้วมันก็จะเสก เนี่ยนะครับ เบิร์นใส่เรา แต่ถ้าครบหก <coughs> ไฟครบหกดวงนะครับ burn ที่เสกมาจะเป็น burn แบบอัปเกรดนะครับ เนี่ยเป็น burn แบบอัปเกรดจะโดนสี่ damage นะครับ โอเค เราฆ่ามันได้แล้วล่ะ ตุ่ม แค่นี้นะครับ ไม่ได้ยากมากสำหรับการเจอ เอ่อ เจอกับ Hexaghost ถ้าวิธีการที่ดีที่ปลอดภัยอีกอย่างนึงคือการใช้ Malaise นะครับ มันจะลบ strength ออกไปได้เลยนะครับ ทำให้มันโจมตีเราได้บรรเบามาก ไม่น่ากลัวนะครับ โอเค บอสตัวสุดท้ายของด่านหนึ่งนะครับ อ่า The Guardian นะครับ Guardian จะมีอยู่สองโหมดนะครับ เราจะดูได้ที่เลขตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเราโจมตีมันจนถึง สี่สิบ damage ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนไปโหมดป้องกันนะครับ ซึ่ง Guardian เนี่ย turn แรกก็จะมันก็จะเสก buff ป้องกันตัวเองเนาะ แล้วก็คือ turn ที่สองก็โจมตีหนักนะ ฉะนั้น จะรีบทำอะไรก็รีบทำให้ได้เร็วๆนะครับ อืม เราเลยต้องเสกไอ้นี่มานะครับ ค่าข้าวเนี่ย <coughs> เพื่อให้โจมตีหนัก พอมันเข้าสู่ defensive mode นะครับ turn แรกของมันนะ ก็จะโจมตี สิบ นะครับ ส่วน turn ถัดไปเนี่ย มันก็โจมตีเป็น แปดคูณแปด อ่า แปด สองฮิตนะครับ แปดคูณสอง <coughs> นี่นะครับ แปดคูณสอง เดี๋ยวพอ turn ถัดไปนะครับ มันจะโจมตีเรา เอ่อ ห้าคูณยี่สิบนะ ห้าคูณสี่นะครับ เปลี่ยนโหมดกลับมาเป็นโหมดโจมตี แล้วก็สำหรับโหมด defensive ถ้าเราโจมตีมันจะติดทอนนะครับ เนี่ย ก็จะโดนโจมตีกลับมาสี่นะ ตรึง ตึบตึบอืม อืม แล้วต่อไปมันก็จะขึ้นเป็นห้าสิบแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราโจมตีแรงขึ้นมากเพราะเราใช้ เอ่อ ritual นะครับ อืม จั่วจนครบหกใบในมือ ห้าใบ เราจะใช้ <coughs> Grand Finale ใน turn นี้นะครับ แต่ว่าบล็อกก่อน บล็อกก่อน บล็อกก่อน อืม ตึ้ง เนี่ยนะครับ <coughs> ตึ๊บ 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 ก็แปดคูณสองเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเป็นห้าคูณสี่อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ อืม ตึ๊บ ป้องกันไปก่อน นึกไม่ออกก็ป้องกันไปก่อนนะครับ แต่มันก็จะป้องกันแล้วก็โจมตีหนักนะ คือท่ามาตรฐานของมัน ตึ๊บตึ๊บ ก็จะมีจั่วอยู่ใบหนึ่งนะ ใช้แกนฟินาเล่ปิดท้ายได้นะครับ เนี่ย มันก็ตายอยู่ดีแหละ ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอสทั้งสามตัวของ act ที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ก็ ไม่ยากนะครับ ถ้ามาเตรียมตัวดี พอจะรู้เทคนิคของมันก็จะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำ บอสของ act สองทั้งสามตัวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในบอสของ act สองนะครับ สวัสดีครับ